ญาญ่า อุรัสยา ยืนโพสต์มุมนี้เจอทักทันทีค่ะว่าผอมเกินไป เป็นนางเอกสาวซุปตาขวัญใจของใครหลายๆคนค่ะสำหรับญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บันหวานใจของพระเอกซุปตาณเดชน์ คูกิมิยะสำหรับสาวยาย่าแล้วเรื่องความสวยความน่ารักเนี่ยก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆค่ะเพราะด้วยใบหน้าที่สวยหวานแถมเรื่องการแสดงยังตีบทแตกนอกจากเรื่องของความสวยแล้วเรื่องหุ่นของญาญ่าก็ไม่เป็นรองใครค่ะเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้รักในการออกกำลังกายค่ะ และล่าสุดค่ะในอินสตาแกรมของญาญ่าก็ได้โพสต์ภาพใส่ชุดเดรสสีดำและยืนโพสท่าสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาขณะที่ไปดินเนอร์กับหวานใจอย่างหนุ่มแบรี่แต่งานนี้ค่ะได้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ทักทันทีว่าพี่ย่าผอมมากหลังจากเห็นภาพเซตนี้แล้วรวมถึงไอซ์ปรีชยาก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ
For you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy. Still.